สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มภูทรนะครับ channel ที่เก่าเวลาเดิม วันนี้ก็จะมา คำนวณสูตรฮานอย รอบปกตินะครับ รอบสองรอบปกติ เมื่อวานนี้ก็เข้าตัวกลับนะครับ เมื่อวานที่ให้ไปก็เข้าตัวกลับสามหนึ่งหนึ่งสามนะครับ วันนี้ก็มาเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เป็นเพียงแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับ บอกทุกครั้งว่ามีเข้ามีหลุด แต่เมื่อวานนี้เข้าทั้งสามหน่อยเลยนะครับ ใครไม่ใครไม่เชื่อก็เข้าไป ดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ มาครับวันนี้ วันนี้ก็มาได้ เดี๋ยวเชฟหนุ่ม คำนวณแป๊บหนึ่ง มาครับ หาที่คำนวณไว้ไม่เจอ เจอละ มาครับ ฮานอย รอบสอง ปกติ เชฟหนุ่มเน้นรอบให้ด้วยตลอดเลยนะครับวันนี้วันที่สิบสอง หกสี่ เด่น สอง รอง หนึ่ง ถ้าสองมาก็จะเป็น สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะครับ หนึ่งก็หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสูตรคำนวณนะครับใครที่ชอบก็ ติดตามไว้ก็ เพื่อไปเป็นแนวทางของแต่ละบุคคลนะครับ เป็นแค่แนวทางมีเข้ามีหลุด แต่เมื่อวานนี้เข้าสามนอย ใครที่ตามก็โชคดีไปนะครับวันนี้ก็มา วันนี้ให้เฉพาะสองตัวครับสามตัวไม่เข้าเมื่อวานไม่ให้ ก็ ที่เชฟหนุ่มชอบนะครับของวันนี้ก็มี สองสี่หนึ่งสี่ สองห้าหนึ่งห้าครับ ก็ชอบเป็นเน้นให้นะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม การลงทุนคือความเสี่ยงครับ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมใส่ที่ป้องกัน เพื่อสุขภาพของตัวท่านเองนะครับ เงินทองหายากก็ใช้สอยอย่างประหยัดกันทุกคนนะครับ เชฟหนุ่มก็ฝากไว้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดสูตรต่อๆไป ช่วงบ่ายช่วงเย็นวันนี้เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะลงสูตร หวยรัฐบาลไทยให้ด้วยครับ งวดแรก งวดแรกเลยครับ วันนี้จะลงให้งวดแรกสูตรคำนวณเองนะครับ ถ้าชอบก็ติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะ ลงให้ช่วงเย็นวันนี้เย็นวันที่สิบสองนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป เชฟหนุ่มก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่กับ สูตรหน้า สูตร ฮานอยแล้วก็สูตร รัฐบาลไทยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม